เอามือเตะน้ำมากกับนี่ได้
ครับ สวัสดีครับมาเมือง
ได้
ใส่เครื่องตัดหญ้าสีกันหนาเป็นเรือหางครับ
เอาบัดเอาตั้ง ติดเครื่องให้
พอติดมันตกติดเรือเลยครับ
ติดนี่แล้วติดแล้วก็ยกเอา
เอาศพไปเดี๋ยวเอาศพหูเอาศพหูเอาศพหูกัน
ติดแล้วก็ยกหางเล่นไป
โอ้โห
ติดแล้วก็ยกหางมันบ่ลงน้ำมันสิแล่นไปใส่
โอ้พุ่น
เอา
ไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกูจับนี่ไปกัน
จับเลื่อนไว้
กูอยาก
ยกหางขึ้นไว้
มันแมนมาเลยกูเฮ้ยครับบอ
อ้าวติดละไปติด
โอ้ยมันบ่ปานนั่นดอก
โอ้ติด
มันบ่ค่อยสิแล่นปืดๆปาด
ผุนมันตีในผุนนี่ล่ะ
แล้วก็จุ๊บแห้งเขียงว่าดับตัว
ๆใช่ล่ะ ไหน
มันไปใส่
คือว่าตีในผุน
เอาสิคมนี่ไว้ให้ เอา
เอาก็ติดเดี๋ยวไปติด
เน่งน้ำ
โอ้ย
เน่งน้ำ
มันให้มันหมุนโลด
เห็นมึงหลบมาตัวนี้หน่อย โอ้ยเท่เลย
ครับมาเทส ระบบ เรือหาง
เอามัน
มันรู้ ถ้าสองใบนี่ฟันน้ำจัดกว่านี้นั่นเห็นบ่มันแตกฟูๆขึ้นซื่อๆมันได้ดึงน้ำ
แต่คนเดียวก็ไหวเจอมันบ่หนักกว่าไหน
แม่
กับพ่อได้ขี่เหรียญอยู่
เออ
ได้อยู่
ไปขี่ม้วนสู่น้ำมันสู่น้ำไหลเดี๋ยววุ่น
ได้
ได้ครับ
มันเบา
มันเปิดนาดิ
ก็แห้งไปเรื่อยได้สามใบนี่
เออพ่อจะไปไหลมองนี่ดันนี่ไปหาสูงนี่
แต่ว่าสามใบไปสาแต่มันแห้ง
ดันหนาไปเรื่อย
ดันหนาไปเรื่อยแห้งไปเรื่อย
เจียอีกก็ได้เจียใบ
ดับไฟผมเห่าบ่ได้ดับ
มั่วครับ
มันไฟเป็นบ่
เป็น
ดับไปหนี
ติดดิล่ะ ฮะ โอ้ว่าเลยให้เชื่อมไม่เชื่อม
ไฟมากวะนี่ แต่งไหม